สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม วันนี้มาแนะนำ G-SHOCK ตัว Special Color ตัวใหม่นะครับผมมาทั้งหมด สาม แบบนะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวจริงกันแต่หลักๆเนี่ยคือยังเป็นทรงเดิมนะครับ แต่ที่เปลี่ยนไปคือแน่นอนเหมือนทุกๆ ครั้งคือมันจะเปลี่ยนสีนะครับ แล้วก็คราวนี้มันมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆที่ตัวนาฬิกานิดๆหน่อยๆที่มันเปลี่ยนไปจากตัว original เดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบกันนะครับ ว่ามันต่างกันยังไง แล้วมันน่าใช้ไหม น่าซื้อไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับ ตัวแรกที่พี่มาแนะนำเนี่ยตัวแรกขอเป็นตัวตึงเลยของ สาม ตัวเนี้ยคือตัวนี้แหละเป็นตัวที่แบบพี่รู้สึกว่าเฮ้ยจากที่เฉยๆก็เอามารีวิวดีกว่าชุดนี้เพราะว่าไอ้ตัวนี้โดยเฉพาะเลยนะ ตัวนี้ยักษ์ครับ เป็นยักษ์สีตะกั่วไม่ใช่สีตะกั่วสิสีสนิมเขาบอกว่าเป็นสีสนิมนะอ้าวเดี๋ยวเปิดดูด้วยกัน คือถ้าไม่มีตัวนี้มาใน สาม ตัวนี้พี่คงไม่รีวิวนะก็คงเฉยๆอ่ะก็คือมันมา special เลยมันก็มีมาแปลกๆอะไรเรื่อยๆนะแต่ตัวนี้เออ พอยักษ์มันมากับสีสนิมแล้วเอ๊ะเอาซะหน่อยก็ดีไหมแกะดูด้วยกันเนาะอืมอืมปั๊บปั๊บบริษัทส่งมาให้ช่วงเลือกตั้งนี่แหละมัวแต่ลุ้นผลเลือกตั้ง <laughs> อ่าโอเค เห็นชัดไหม สีเนี่ยขอบเป็นตัวเรียนเป็นสีดำนะครับไอ้คำว่าสีสนิมก็คือตรงนี้แหละขอบเนี่ย สีจริงๆเนี่ยมันเหมือนทองแดงอ่ะเหมือนช็อกโกแลตที่สีไม่เข้มมากเกินไปนะครับ แต่ที่สวยตรงนี้คือพี่ชอบตรงนี้แหละปุ่มเนี่ยสีมันเหมือนช็อกโกแลตอ่ะสวยดีนะ ตรงเนี้ยไอ้ปุ่มพวกเนี้ยสวยดี โครงสร้างมาจากตัวยักษ์นั่นแหละครับ ตัวยอดนิยมนะครับผม ผลิตที่ไหนนะครับ เขียนว่า Made in Thailand นะครับผม อย่างอื่นวัสดุอะไรเหมือนตัวยักษ์ดำปกติหมดทุกอย่างนะ เดี๋ยวไปดูตัวที่สองกันนะครับผม คือตัวนี้พี่ชอบสุดเลยในบรรดาสามตัวพี่ว่ามันดูดีสุด สังเกตไหมที่หน้าปัดเนี่ยเป็นสีทองแดงหรือสีช็อกโกแลตที่พี่บอก แต่มันมีไอ้ดำๆเนี่ยที่เขาบอกเป็นสีสนิมอะคอนเซ็ปต์มันเป็นสีสนิมนะชุดเนี้ยอ่าเนี่ยเห็นไหมนะฮะตรงเนี้ยมันสวยตรงนี้แหละมันมันเหมือนมันมันมันลอกเหมือนเหมือนมันลอกเอออย่างมันสวยดีนะ มันออกแบบมาสวย แต่นิดนึงอ่ะคือตรงคำว่า G-SHOCK เนี่ยน่าจะทำสีทองแดงตรงนี้ด้วยอ่ะเป็นสีน้ำตาลแดงเห็นนะมันจะสวยมากกว่านี้อีกนะ ส่วนตัวพี่นะ คือพี่ไม่ชอบมันเกลี้ยงหมดเนี่ยถ้ามันมีสีตรงทองแดงเนี่ยโอ้โหอย่างตรงนี้เลยนะ สวยมากเลยเสียดายแต่รวมๆพี่ว่าใน สาม ตัวพี่ชอบตัวนี้สุดนะ ผลิตที่ไหนนะครับ ตัวนี้ Japan Movement Case in Thailand ทำใน Thailand เนาะหัวสายเป็นโลหะนะครับ เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งนะ อันนี้ที่ต่างกับตัว original นะครับ ก็คือฟอนต์เห็นไหมครับคำว่า ดับเบิลยู อาร์ ยี่สิบ บาร์เนี่ยนะฟอนต์มันไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยฮะซ้ายนี่คือตัวซ้ายตัวใหม่นะ อันนี้ตัวนี้ตัวเก่า ฟอนต์เป็นคนละทรงกันเห็นไหมฮะอ่าเนี่ยหลักๆ คือตรงฟอนต์นี่แหละครับที่จะต่างกันเห็นชัดๆเลยนะ อย่างอื่นก็เหมือนเหมือนกันนะครับเนี่ย อันนี้ตัวสุดท้ายนะครับผมใช้โครงสร้างตัว จี เอ หนึ่งร้อยนะครับที่สวยคือชอบสีมันตรงนี้เขียวครับทองแดงเหลืองๆนะนิดนึงหน้าบัตรเป็นเหลื่อมๆเป็น น้ำตาลสนิมนะแล้วก็เขียวคือคอนเซปต์ของรุ่นนี้อย่างที่เมื่อกี้บอกเป็นคอนเซปต์สีสนิมเหล็กอะไรประมาณนั้นนะครับมันจะออกเหลื่อมๆหน่อยนะดูอะไรมุม ที่ต่างกับตัว original นี่อ่ะกลับหัวโทษทีฟอนต์เหมือนกันครับฟอนต์เนี่ยดูสังเกตข้างล่างเนี่ยไม่เหมือนเห็นไหมเห็นไหมดูดีๆเนี่ยนะ ตัวของใหม่เนี่ยจะเป็น ดับเบิลยู อาร์ ยี่สิบ บาร์เป็นอีกฟอนต์หนึ่งนะครับตัวนี้มันจะตัวเล็กๆ ดับเบิลยู อาร์ ยี่สิบ บาร์เห็นไหมฮะแล้วก็มีคำว่าของเดิมจะมีคำว่า G-SHOCK ตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับเนี่ยมันจะต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับผม อาจจะเกี่ยวว่าปีนี้ครบรอบ สี่สิบ ปี G-SHOCK ด้วยหรือเปล่าก็เลยอาจจะมีการเปลี่ยนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆบนหน้าปัดของนาฬิกาที่ออกช่วงนี้นะครับผม อันนี้ไม่ยืนยันนะคือยังไม่มีข้อมูลชัดเจนแต่นี้ให้เป็นข้อสังเกตไว้ก่อนนะครับผม อ่าแล้วแต่คนชอบอันนี้ใส่ใส่ชุดปฏิบัติการหรือว่าชุดทหารชุดอะไรเนี่ยน่าจะสวยเหมือนกันนะมันออกเหลื่อมๆไง เขียวๆเหลืองๆทองแดงอะไรเงี้ยนะเออหัวสายเป็นโลหะเนาะ ใช่ไหมใช่ใช่หัวสายเป็นโลหะนะ เนี่ยนะฮะหัวสายเป็นโลหะแล้วก็ ผลิตที่ไหน Japan Movement Made in Thailand ผลิตที่ Thailand นะครับนี่อันนี้นะครับผมอ่าอ่ะ ตัวนี้ ใช้รหัส จี เอ หนึ่งร้อย อาร์ ซี หนึ่งนะครับผมเนี่ยนะ ส่วนตัวที่พี่ชอบเนี่ยตัวนี้โอ้โหถูกใจจริงตัวนี้ จี เอ็กซ์ ไม่ใช่ จี เอ็กซ์ จี เอ เจ็ดร้อย อาร์ ซี หนึ่งนะครับ ครับ ตอนนี้ขอบ่นบ้างแล้วครับผม ช่วงหลังเนี่ยหลายปีหลังเนี่ยพี่ว่า G-SHOCK มันไม่ค่อย มัน เรียกไงเดีย มันขาดเสน่ห์ไปนะส่วนตัวพี่นะไม่รู้เพื่อนๆรู้สึกไหมคือมันมันยังวนๆเวียนๆกับโมเดลเดิมๆเปลี่ยนสีอยู่อะนะครับผม โมเดลที่ออกมาใหม่ๆที่หน้ามันเปลี่ยนเปลี่ยนไปเลยมันก็ไม่ปังนะครับออกมาไม่เยอะแล้วมันก็ไม่ปังมันมีแต่วนๆโมเดลเดิมเปลี่ยนสีอะไรไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ นานๆจะเจอสีที่มันโอเคหน่อยอย่างตัวนี้นะครับผม ซึ่งพี่มองว่าแบบ มัน คือมันน่าจะมีการปฏิวัติหรือว่าเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงได้แล้วนะมันเวลาคือได้ข่าวว่าจะมีตัวที่เป็น G-SHOCK ที่วัด heart rate เนี่ยใส่มาด้วยนะครับจะเข้ามาแต่ว่าคือถ้าเมื่อสักแปดเก้าปีก่อนมันมานะมันโอ้มันน่าจะว้าวนะแต่ปัจจุบันนะสมาร์ทวอทมันก็เป็นก็วัด heart rate วัดอะไรได้เยอะแยะเต็มไปหมดแล้วขณะที่ G-SHOCK เนี่ย เพิ่งจะเริ่มคือมันก็เคยมีนะแต่เพิ่งจะมาใส่แบบจริงจังกันอีกทีก็ตอนนี้พี่ว่ามันมันช้าไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะแล้วก็ยังใช้ทรงแบบเดิมๆอยู่ หรือเขาอาจจะยังคิดว่าการตลาดแบบที่ว่ายังขายกลุ่มคนแบบเดิมที่โหยหากับสิ่งเดิมๆเนี่ยมันยังไปได้ก็อาจจะถูกของเขาในกลุ่มตลาดของเขานะ แต่ว่าสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงมันมาแล้วอ่ะคนยุคใหม่มันมีตัวเลือกมากขึ้นนะครับถ้า G-SHOCK ยังเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะได้กลุ่มคนรุ่นนี้แล้วก็จะอาจจะน้อยลงไปบ้างอะไรเงี้ยลงไปเรื่อยๆนะนี่จากใจคนขายนะขายมาสามสิบกว่าปีเกือบจะสี่สิบปีแล้วมั้งเนี่ยนะรุ่นพ่อนะครับ G-SHOCK คือมันเห็นความเปลี่ยนแปลงมาตลอดจากความรุ่งโรจน์ตกอับแล้วมารุ่งโรจน์ใหม่ตอนนี้มันก็ลงมาอีกแล้วนะครับไม่อยากให้มันลงไปแล้วลงยาวไงครับ ถ้าเสียงนี้ได้ยินไปถึงญี่ปุ่นเนี่ยอยากบอกว่าคนไทยคนเล็กๆคนหนึ่งที่ขาย G-SHOCK มานานตั้งแต่รุ่นพ่อเนี่ยอยากบอกให้รู้นะครับว่า คุณต้องคิดใหม่ทำใหม่ให้มากขึ้นกว่านี้อีกแล้วล่ะนะ จะอยู่ในขนบเดิมๆของญี่ปุ่นอีกคงไม่ได้แล้วล่ะเปลี่ยนเถอะนะครับจะคิดอะไรใหม่ๆหรือจะอะไรก็ฉีกกันก็ลุยกันไปสักตั้งหนึ่งเลยนะครับแล้วให้มันรู้ไปเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไม่งั้นมันจะวนอยู่อย่างนี้นะครับวนอยู่ในอ่างไปเรื่อยๆคนขายเองเนี่ยก็บอกตรงที่ก็ อ่ะเปลี่ยนทรงอ่ะทรงเดิมเปลี่ยนสีอะไรอย่างนี้อีกแล้วนะครับ มันรีวิวมันก็ไม่มีอะไรจะให้รีวิวมากนะอันนี้ตรงๆขอโทษนะวันนี้ขอระบายหน่อยมัน มันเต็มอกมาหลายปีเหมือนกันนะนะนี่ตรงๆนะครับ <laughs> ครับก็ดูครบสามสีแล้วนะครับผมชอบสีไหนนะครับเลือกตามที่ถูกใจเลยนะครับ มีบริการนะครับสั่งซื้อจะมาซื้อที่หน้าร้านก็ได้สั่งทาง Facebook ทาง LINE ทาง ไอ จี ทาง TikTok นะครับผมหรือจะมาซื้อหน้าร้านก็ร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนีสิบเก้ากรุงเทพเปิด สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นทุกวันนะครับผม ของที่ร้านเป็นของประกันศูนย์ จี เอ็ม จี หมดนะครับไม่มีเราไม่ขายของหิ้วนะครับมีใบเสร็จใบกำกับภาษีอะไรครบไปหมดทุกอย่างมีกล่องอะไรของใหม่หมดนะครับต้องบอกนิดนึงเราไม่เน้นขายของอะไรแบบที่แบบอย่างนั้นนะครับคือเน้นเอาของชัวร์ของบริษัทอย่างเดียวถ้าไม่ดีพี่ก็ reject ตั้งแต่ตอนส่งมาแล้วนะครับนะครับอ่ะ ขอบคุณมากนะครับติดตามผลงานมาตลอดไว้รอชมตัวใหม่ๆอีกทีนะครับผมจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับ